ราชครู
AMG CLE 53เนี่ยจะพูด CLS ไม่ใช่ คันนี้เป็น 2 ประตูครับ คันนี้ก็เปิดตัววันที่ 6 กันยาเช่นกัน คันนี้สีดำ ส่วนใหญ่คลิปที่ออกมาเนี่ย ไม่ว่าจะมาจากเป็นทางการจากพนักงานขายจากเซลล์ทั้งหลายที่ถ่ายกัน จะเป็นสีเทาเข้ม ในงานก็จะเป็นสีแดง Patagonia Red คันอีกคันที่โชว์ในงานก็จะเป็นสีน้ำเงิน แต่คันนี้เพิ่งเห็นครั้งแรกครับ สีดำดุมากมากดุสุดๆ โอ้โห ถ้ารถ AMG ณเวลานี้
ลองมาดูรถเบนซ์
โอ้ย จะเปิดไฟทำไมปิด
ดีๆมีให้เลือกมากมายแค่อยากจะบอกซื้อกับผมแล้วสบายดูแลกันถึงวันซื้อคันต่อไป
อยากได้บรรยากาศเอ๊ะสุนทรเนี่ย ปิดปิด